สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สามารถมองเห็นตัวอุปกรณ์ NAS นะครับ ตัวอุปกรณ์ NAS ก็คือตัว Hard Disk External ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะต่างจาก Hard Disk External ทั่วๆไปตรงที่ว่าเจ้าตัว NAS นี่นะครับ มันจะสามารถใช้งานในระบบเครือข่ายได้นะครับ ส่วน Hard Disk External ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ สามารถเก็บข้อมูลได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะมีแค่เฉพาะเครื่องที่เอาไปเสียบ นะครับ ถึงจะเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาลองทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเสียบเจ้าตัว NAS นะครับ เข้ากับระบบเครือข่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิงให้ดูนะครับ ping 192.168.55.55 ตรงนี้คือ IP ของ ตัว NAS นะครับ ที่เราได้กำหนดค่าไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ปิงเจอนะครับ เดี๋ยวจะลอง browse ผ่านเข้าไปดูนะครับว่าจะสามารถเข้าใช้งานได้ไหมนะครับ
Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on
นี่ครับ ก็จะขึ้นว่า Windows cannot access นะครับ แล้วก็ตามด้วย IP ที่เราได้ชี้ไปนะครับ นั่นก็แสดงว่าเรา เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่สามารถ เชื่อมต่อเข้าไปหาตัว NAS ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ tool ของเขาดูนะครับ NAS ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Zyxel นะครับ
Ooh, I think it's slowing down now.
นี่นะครับ ตัว PC โน้ตบุ๊กของเรานะครับ เชื่อมต่อไปนะครับ ผ่านไปที่ตัว NAS มองเห็นนะครับ แต่ว่าเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องไปเปิดโหมด SMB ของเขาก่อนนะครับ โอเค ก็ให้ปิดทุกอย่างลงไปนะครับ แล้วก็ ไปที่ Control Panel ครับ เราไปที่หัวข้อโปรแกรมครับ Program and Feature นะครับ แล้วเลือกที่หัวข้อทางด้านซ้ายมือนะครับ Turn Windows Feature on or off นะครับ แล้วเลือกลงมาที่หัวข้อ SMB นะครับ นี่ครับ SMB มี 2 อันนะครับ SMB 1.0 นะครับ ก็ติ๊กไปทั้ง 2 อันนะครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นให้รอสักครู่นะครับ
With a bright smile on now. Keep me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I You are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry on slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my
โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกทำการ Restart Windows นะครับ ให้กดที่ปุ่ม Restart Now ได้เลยนะครับ
Let me if you want tonight. Little more shining star to the
โอเคครับ หลังจากทำการ Restart เสร็จนะครับ ตัว Windows ก็จะทำการเหมือนอัปเดตอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่หน้าจอปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองปิงดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
With you, not the only one.
ping 192.168.55.55 นะครับ IP ของ NAS นะครับ ยังเจออยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเบลตรงๆนะครับ ผ่าน เข้าไปดูว่าเข้าใช้งานได้ไหมนะครับ 192.168.55.55 นี่ครับ เห็นไหมครับ เราเบลผ่านกับตัว Windows Explorer นะครับ ด้วย IP ของ NAS นะครับ ก็จะสามารถใช้งานในโหมด SMB นะครับ เข้ามาที่ตัว NAS นะครับ แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับ ตามโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ โอเคครับ ก็ใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถลองเอาวิธีนี้เข้าไป <coughs> แก้ไขนะครับกำหนดค่านิดหน่อย แล้วก็ลองใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ